สวัสดีครับท่านผู้ชมที่กำลังรับชมคลิปนี้อยู่นะครับตอนนี้ผมอยู่ที่บ้านหนองอีตู้หมู่ที่สิบสองตำบลหนองเทพอำเภอโนนรายจังหวัดสุรินทร์นะครับมาอะไรนั้นเดี๋ยวไปติดตามชมในคลิปว่าผมมาทำไมที่นี่ ไปดูครับ นี่ฮะบ้านเลขที่สี่บ้านเลขที่สิบหมู่ที่สิบสองนายบุญทัน บุญแก้วนะครับเดี๋ยวไปดูด้านในนะครับว่าเอ๊ะผมมาทำไมก่อนอื่นที่จะเข้าไปด้านในเดี๋ยวให้ดูบริเวณตรงจุดนี้ก่อนนะครับว่า สาธุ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 เป็นสำนักนะฮะเป็นสำนักของปู่นะครับปู่ อืม นี่ฮะ เดี๋ยวไปดูเดี๋ยวจะไปดูด้านในก่อนเลยนะ เอ่อเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะเดี๋ยวไปดูป้ายทะเบียนรถเอ๊ะผมสังสังเกตเห็นป้ายทะเบียนรถสองคันที่อยู่ด้านหน้าเห็นไหมฮะอ่าอันนี้รถป้ายทะเบียนรถผมแล้วก็รถสีน้ำเงินเข้มนะเป็นป้ายทะเบียนรถของปู่นะครับ อืมดูก่อนนะ นี่ครับ อืม เห็นไหม สี่สาม เก้าหกอ่าสี่สามเก้าหกทีนี้ไปดูทะเบียนรถของปู่ ไปดูทะเบียนของรถปู่ทีนี้ฟาพามาที่นี่นะครับพามา มาทำพิธีที่นี่เดี๋ยวก่อนอื่น เดี๋ยวค่อยว่ากันว่า ไม่บอกดีกว่ามาทำพิธีอะไรนะครับเดี๋ยวไปดูป้ายทะเบียนรถตรงนี้ว่ามี ฮะเลขอะไรบ้างนี่ฮะ อ่าฮะ สังเกตนะ สามหกเก้า เห็นยัง สามหกเก้า ไปดูปึ๊บปึ๊บเดี๋ยวไปซูมให้ เห็นอะไร สี่สามเก้าหกอ๋อตัวเดียวกันตัวเนี่ย ตัวเดียวกันนะเออตัวเดียวกัน สี่สามเก้าหกอันนี้ ปึ๊บ สามหกเก้า ถ้าเอาสามตัวหน้าสามตัวหน้าสามของทะเบียนรถผมเป็นสามเก้าหก ของอาจารย์เป็นสามหกเก้ากลับกันเองเออเนาะ <laughs> อ่ะโอเคครับผม โอเคนะได้ได้แล้วอีกคันหนึ่งนะครับอีกคันหนึ่งจะเป็นเก้าเจ็ด สี่หนึ่ง เก้าเจ็ดสี่หนึ่งตรงนี้ เก้าเจ็ดสี่หนึ่งเห็นไหมครับ อืม อ่ะโอเคเอาเป็นว่าทะเบียนรถอาจารย์นะครับอาจารย์เนี่ย สี่อ่าสาม ทะเบียนรถผมนี่เป็น สามเก้าหกของอาจารย์เป็นสามหกเก้า กลับกันนะกลับกัน ไม่แน่นะไม่แน่นะครับอ่ะโอเคนะครับขอบคุณทุกท่านทุกคนที่ติดตามรับชมฝากกด subscribe กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนสนมนิววาไรตี้ด้วยนะครับอันนี้มาบอกเล่า ให้ฟังเฉยๆว่าเฮ้เราเห็นทะเบียนรถมันตรงกันมาจอดคู่กันเลย มาจอดใกล้กันเลยก็เลยนำมาบอกเล่า กันก่อนส่วนที่ผมมาตรงนี้ ที่อาจารย์เท้าไฟผมมาเหยียบ มาเหยียบนี่แหละมาเหยียบนะครับมาเหยียบ แล้วก็แบบแผนโบราณค่อยว่ากันอีกทีนะครับอ่ะขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับสวัสดีครับผม
โกงเลย หลวงพี่มาเมื่อวานนี้
กุศลังติสัตนะโกลเย ปัสสนะสาสินะเสเอวะโก ปัญจศีลัง กันตนังศีลัง